สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนสั้นนะครับ Ruger Mark โฟร์ กระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน จับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ทำการตรวจสอบลูกในรังเพลิงนะครับ ตรวจเช็คดู ปืนปลอดภัยนะครับ Ruger Mark โฟร์ ทางซ้ายของตัวปืนนะครับ สวยนะต้องบอกว่าเป็นรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับของ Ruger Mark โฟร์ นะจะเขียนไว้นะครับที่ด้านบนของตัวสไลด์ นะฮะการจับถือเนี่ยถือว่าเข้ามือดีมากๆนะครับ เรื่องของการออกแบบนะ ergonomic design ดีนะครับ ทางขวาของตัวปืนนะก็จะเขียนนะครับคำว่า target ก็คือเอาไว้ยิงเป้า ศูนย์หน้านะครับจะเป็นแบบแท่งตายตัวนะเสาะร่องเอาไว้นะครับ กันแสงสะท้อน ศูนย์หลังเนี่ยสามารถปรับได้ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวา ปืนกระบอกนี้ยังไม่ได้ปรับศูนย์นะครับ มาจากโรงงานเลย นะเล็งก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ จะมีปุ่ม safe มาให้นะแบบนี้ก็คือเตือนนะครับว่าพร้อมยิงผลักขึ้นเนี่ยเข้า safe แล้วก็เป็น safe magazine ด้วยนะครับปืนกระบอกนี้ magazine เนี่ยจุได้ สิบ นัด กระสุนที่ใช้คือจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับปุ่มปลดแม็กนะครับอยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ กดก็เด้งพรวดนะ แม็กเนี่ยเด้งค่อนข้างแรงมากนะครับ ถือว่าดีนะในเชิงของการยิงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแมกกาซีนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองชั่งมวลตัวปืนนะครับ ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่านะว่าปืนกระบอกนี้จะมีค่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่กี่กรัมนะครับ วัสดุนะครับตัวโครงเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะด้านบนนะครับเป็นเหล็ก ชั่งน้ำหนักดูนะครับ ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ เก้าเก้าสี่ โดยประมาณนะครับ เก้าเก้าสี่ ครั้งที่สองนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ กรัม นะก็ถือว่าเกือบ หนึ่ง กิโลนะครับ เรื่องของความหนักเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณลำกล้องนะครับ การถอดประกอบนะครับของ Ruger Mark โฟร์ เนี่ยจุดเด่นก็คือถอดง่าย ปลดแมกกาซีนนะครับ เคลียร์ปืนให้ปลอดภัย ทุกครั้งนะครับ ทุกกระบอกด้วย เคลียร์ปืนก่อน จากนั้นนะครับใช้การกดปุ่มด้านหลัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับของ Mark โฟร์ กดยุบนะครับ ยกลำกล้องขึ้น แค่นี้เอง นี่คือโครงนะครับ แล้วก็จะมีชุดห้องเข็มแทงชนวนนะครับ ตรงนี้นะดึงออกมา จบแล้วนะครับ แค่นี้ในการทำความสะอาดตัวปืน นะยิงได้บ่อยๆนะครับ ถอดก็ง่าย ต่างกับรุ่นอื่นๆนะครับ นะถ้าเกิดว่าเทียบนะครับในรุ่นอื่นๆเนี่ยโอ้โหอันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับย้อนขั้นตอน จากนั้นก็ นำโครงปืนนะครับกับตัวลำกล้องนะครับ มันจะมีแกนล็อกอยู่นะใส่ให้ตรงนะครับตัวนี้นะขยับให้ตรง แล้วก็กดลงไปนะครับตามเดิมแกร็บ แค่นี้เอง นะโอ้โหถือว่าถอดประกอบง่ายมากนะครับง่ายมากนะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองนำปืนกระบอกนี้ไปทดสอบนะครับที่ระยะ สิบ เมตร เดี๋ยวลองยิงดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะกระซิบคะแนนนิดนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค ในเวลานี้ ครับผมก่อนที่จะไปทดสอบนะครับตัวปืน Ruger Mark โฟร์ นะครับกระบอกนี้นะฮะปืนปลอดภัยนะ ตรวจเช็คนะครับอ่าเรียบร้อย อยู่กับเจ้าของปืนนะครับ ก็คือคุณปิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือเจ้าของปืนนะครับ เพิ่งจะรับปืนมานะ
ครับผม
เรียกว่าใหม่ๆเลย
ใหม่ๆครับผม
อ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของปืนกระบอกนี้นะเห็นบอกว่ามีอยู่ประมาณสักสามตัวเลือก
ได้ ครับผม
ใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างครับ
ตอนแรกก็จะมีตัวนี้นะครับผม Ruger Mark สี่ Target แล้วก็เป็นตัวรุ่น
อือฮึ
Light ครับผมแล้วก็จริงๆตอนนั้นก็ดูอีกร้านหนึ่งเป็น
อืม
เค เอ็ม อาร์ หรือว่าจำ
อ่าตัวที่ทำ
จุดสองสอง
จุดสองสองที่ทรงเหมือน Shadow ทู
ใช่ครับผม
อ่าจุดสองสองก็คือชอบจุดสองสองทำไมถึงชอบไซส์กระสุนขนาดนี้ฮะ
จะได้อ่าค่ากระสุนมันต่ำดีอะ
อ่านั่นคือ
จะได้ยิงสนุกหน่อย <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ
ปัจจัยปัจจัยหลักเลย
<laughs> ครับผม
เรื่องของค่ากระสุนประหยัดแล้วก็ยิงได้เรื่อยๆอ่าประมาณนั้น
ครับผม ได้ปริมาณเยอะขึ้น <laughs> ครับผม
ทีนี้สามตัวเลือกนะครับทำไมถึงเลือกตัว Target นะครับกระบอกนี้
พอวันที่ไปร้านจะเหลือตัวนี้ตัว Light ไปแล้ว
อ๋อ
ครับผมแล้วก็
จบ
เหลือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งแต่ว่าดูตัวนี้รักษาง่ายเพราะเป็นปืนกระบอกแรกครับผม
อ่าฮะ อือฮึ
ก็เลยเอารักษาง่ายดีกว่าครับ ดูแลง่าย
พูดถึงในเรื่องของ การยิงการใช้งานตัวนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมันเพื่อจุดสองสองเลย
ครับผม ครับ
นะครับปืนกระบอกนี้นะก็เลือกกระบอกนี้มา
<laughs> ครับผม
นะครับ สมาชิกอยากรู้นะครับ ตอนที่รับมาประมาณกี่เดือนแล้ว
สามประมาณเริ่มทำเรื่องสิงหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สิงหานะครับก็
ประมาณ
สักประมาณสักสามเดือนนะสามสี่เดือนนะครับ
ครับผม
คะแนนนะ
อ๋อโดดไปร้อยเค
หนึ่งร้อยเค
หนึ่งร้อยเคครับ
นะครับ หนึ่งร้อย เค นะกระบอกนี้ แล้วก็จุดเด่นก็คือถอดประกอบง่าย
ครับผมง่ายมากครับ
ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ กดข้างหลังปึ๊กดึงขึ้น เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
นะครับ มีอยู่ประมาณ สามชิ้นหลักๆ
ครับผม
โอ้โห ถือว่าดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตนะครับ คุณปิงทดสอบนะครับ เรื่องของการยิงนะ
ได้
อาจจะดูเรื่องของการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเตรียม ซี ซี ไอ มาหัวดำ
ครับผม
นะดูว่ามันจะเคี้ยวหมดไหมติดขัดไหม
ติดขัด ครับผม
นะโอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เรื่องของการทดสอบกันนะครับ
ครับ
ครับผมต่อไปจะทดสอบนะครับ ตัวปืน Ruger Mark โฟร์ นะครับ ระยะที่ยืนก็ ราวๆสิบหลานะครับ เกือบเกือบสิบเมตร โดยประมาณนะครับ กระสุนที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือ ซี ซี ไอ Standard Velocity นะครับ สี่สิบ เกรน ยิงไปที่เป้าสติกเกอร์นะครับ ลองดู ก็ขออนุญาตเจ้าของปืนนะครับ ทดสอบ ไปนะครับ ปลด safe เรียบร้อย อ่ะ เล็งจี้ไปที่สติกเกอร์ ด้านหน้านะครับ ปืนปลอดภัย เรียบร้อยชุดแรกนะครับยังไม่เห็นว่าเข้าตรงไหนเดี๋ยวไปดู อ่ะไป โอ้ ขึ้นมาบน นะด้านบนนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เลยตรงนี้ขึ้นมา บนซ้ายเยอะนะพอสมควรนะครับ นะผมถ่ายที่ด้านหลังของเป้าไว้ด้วยนะครับนะอยู่ตรงนี้ต้องเผื่อนะครับต้องเผื่อศูนย์ยังไม่ได้ปรับนะฮะ ชุดที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะเผื่อนะมาที่ด้านล่างของตัวเป้านะครับ นะเพราะว่ากลุ่มเนี่ยมันขึ้นไปที่บนซ้ายค่อนข้างเยอะ อ่ะชุดที่สองนะครับ แก๊ป มาลองนะครับอันนี้เผื่อ ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ ค้างลูกเลื่อนต่อไปเจ้าของปืนนะครับทดสอบ Ruger Mark Four นะครับ บรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยโอเค ไปดูที่เป้ากันนะครับไป มาถึงเป้าแล้วนะครับนี่นะครับกลุ่มของเจ้าของปืนเล็งยังไงครับ
เล็งช่วงประมาณ โซนตรงเนี้ยครับผม
อ่า
ครับผม
ก็ต้องเล็งเผื่อหน่อย
ครับ
นะครับประมาณนั้นนะโอ้สุดยอดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
มาชุดนี้นะครับจะยิงไปที่เพจ ระยะก็ประมาณสัก สิบเมตร โดยประมาณ นะครับ ต้องเผื่อหน่อย อ่าลองดูนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าไอ้เจ้าแรงปะทะของจุดสองสองเนี่ยมันจะทำให้เพจเนี่ยล้มไหม ก็ก็ลองนะครับลองดู เผื่อยากอยู่ชุดนี้นะครับให้เจ้าของนะครับทดสอบ ระยะเดียวกันครับประมาณสักสิบเมตร นะครับไปที่แผ่นเพจนะครับจำนวนห้านัดผู้ยิงพร้อมนะครับบรรจุแม็กเข้าตัวปืน พร้อมแล้วเริ่มยิงครับ โดนครบนะครับทั้งห้านัดสุดยอดนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับนี่ต้องเจ้าของนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาสุดท้ายนะครับกับ Ruger Mark โฟร์ ดูเรื่องของการทำงานของตัวปืนนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่า เป็นปืนที่ยิงจุดสองสองโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ไป สิบนัดนะครับ นี่จบนะครับตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับตามองนะครับ ค้างลูกเลื่อน ปืนปลอดภัย ตามที่เห็นนะครับถือว่าราบรื่นเรียบร้อยดีนะครับการทำงานของตัวปืน ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Ruger Mark โฟร์ นะครับปลดแม็กค้างลูกเลื่อนนะครับปืนปลอดภัยนะถือว่ายิงสนุกมากนะครับโอ้โหยิ่งชุดสุดท้ายนะครับยิงเพลิน
ครับ <chuckles>
นะมันมากอาการติดขัดไม่มีเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องของกลุ่มกระสุนถือว่าพิสูจน์ด้วยเจ้าของแล้วนะครับ <laughs> ดีมากๆกลุ่มดีนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
มันจะต้องมีการปรับ
ครับผม
นะเรื่องของศูนย์เนี่ยลงมานะครับนิดหนึ่ง
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยไปปรับเอา
ครับผม
นะวันนี้ไม่ได้เตรียมเครื่องมือมา
ครับ <chuckles>
มันต้องใช้ตัวปรับแบน ในการปรับนะครับเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา
ครับผม
ก็ยิงนะครับไปตามนั้น
ครับ
นะก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเป็นไงฮะเจ้าของปืนยิงแล้ว
ครับดีครับ ยิงสนุกดี
ดีเนาะ
ไม่เหนื่อย <chuckles> แรงไม่เยอะ
สนุกดี ใช่ แล้วที่สำคัญคือล้างง่ายมาก
ครับผม
กดปุ๊บพัวออกมาเลย
ครับ <chuckles>
นะถือว่าสบายนะครับจะยิงได้เท่าไหร่ก็โอ้โห บ่อยๆเลย
ครับผม
นะบอกว่าบ่อยๆนะครับ
เปลืองลูกหน่อย <chuckles>
เปลืองลูกหน่อยนะครับแต่ว่าซื้อแล้วยาว
ครับผม ครับผม
นะคือจบในกระบอกนี้เลย
ครับ
นะโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณปิงเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับผมที่อนุเคราะห์ตัวปืนวันนี้มาไกลด้วย
มาไกลครับ
มาจากไหนนะฮะ
สวนหลวงครับผม
<laughs> ค่อนข้างไกลนะมาที่ปทุมธานีนะครับเพื่อที่จะนำตัวปืนเนี่ยมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับโอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
<chuckles> ครับผม สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ